สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีตุลลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสแกนได้จากกายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเค เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับพอดีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ โอเคเสียงก็ แหบแห้งนิดนึงเจ็บคอนิดนึงนะครับเพราะอากาศมันหนาวขึ้นทีนี้เรามาดูนะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านของเกณฑ์ลัคนาในดวงชะตาตามจริงมันจะมีราศีด้วยนะครับราศีสามารถฟังได้ด้วยเนาะเพราะส่วนใหญ่ที่ดูกันเนี่ยจะเป็นราศีเยอะนะครับ แต่ว่าจะอธิบายถึงเกณฑ์ลัคนานะครับราศีก็จะมีเกณฑ์คือไม่ใช่เกณฑ์หรอกแต่ว่ามันเป็นเกณฑ์ของดาวอาทิตย์นะครับโอเคเรามาดูกันเลยจุดกำเนิดของราศีตุลอยู่ที่ทิศใต้ข้างล่างสุดขยายมาเป็นคนถือคันชั่นแปลว่าความรักและความยุติธรรมนั่นเองโอเค ทีนี้นะครับ ผู้ที่เกิดลัคนาตุลคือจุดกำเนิด1องศาใน30องศาของราศี บางคนอาจจะงงหมายถึงว่า1ราศีมี30องศานะครับพอมันครบ12ราศีก็จะ360องศาเข้าใจไหมมันแบ่งออกเป็นเท่าๆกันทีนี้ราศีเนี่ย ถ้าเป็นราศีคนเกิดราศีแปลว่าดาวอาทิตย์กำเนิดอยู่ที่นี่นะครับแต่คนเกิดร่วมเดือนเดียวกับเราเนี่ย30คนเลยครับเยอะไหมทั้งโลกเนี่ยมันเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าใครรู้ลัคนาให้เอาลัคนาดีกว่าแต่ใครรู้ราศีเกิดก็คือหมายความว่าไม่มีเวลาเกิดอ่ะจำเป็นต้องเป็นราศีก็อย่างนั้นอ่ะก็คือทำไงได้อ่ะถูกป่ะเราไม่รู้อ่ะดังนั้นเนี่ยคือมีการดูดวงส่วนตัวนะแล้วผมถามว่าจะสอบลัคนาโอ้โหคือแบบปวดหัวมากอ่ะ คือถามว่าคุณเป็นนิสัยแบบนี้หรือแบบนี้เพราะราศีแต่ราศีจะนิสัยไม่เหมือนกันต่อให้มันอยู่ข้างๆกันก็ตามเข้าใจไหมครับ ก็กลายเป็นว่าอันนี้คือลวนเลอันนี้คือเป็นคนที่เก็บตัวนะครับอันนี้ก็คือเป็นคนที่ ชอบการสื่อสารชอบการเดินทางท่องเที่ยวหรือชอบความรักความยุติธรรมนี่ครับ ปรากฏว่าเป็นทั้งหมดแล้วผมจะลงราศีไหนล่ะถูกป่ะลัคนาไหนอ่ะประมาณนี้ครับมันก็เลยว่างั้นเอาราศีไปเลยดีกว่าแต่อันนี้สำหรับผู้ที่ไม่รู้เวลาเกิดแต่คนที่รู้เวลาเกิดเนี่ยหลายคนบอกว่า อาจารย์รู้ลัคนานะแต่เอาราศีดีกว่าเพราะว่ามันแม่นกว่าแต่ผมจะพูดถึงราศีพูดในคลิปนี้คุณอาจจะเปลี่ยนใจชอบลัคนากว่าก็ได้นะถึงมันจะไม่ตรงก็เถอะเราไปดูสูติบัตินะครับว่าเราเกิดเวลานั้นจริงหรือเปล่าถ้าเกิดเวลานั้นจริงแล้วยังไม่แม่นอีกไม่เป็นไรช่างมันเถอะเราก็ดูที่ลัคนาด้วยราศีด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าลัคนาจะเป็นตัวคุ้มครองนะครับจำไว้เลยนะราศีจะมีเกณฑ์คุ้มครองใดๆนะครับถ้าปะทะคือร้ายเลยนะครับแต่ถ้าเผื่อลัคนาจะมีความคุ้มครองอยู่นะครับเช่นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคดูราศีก่อนนะคือผมจะพูดไปเรื่อยๆคือสลับกันไปนะครับผมจะบอกราศีเกิดลัคนากำเนิดก่อนนี้ครับ ผู้ที่เกิดราศีนะครับตุลคือดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่ใช่ไหมดาวอาทิตย์เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าดาวอาทิตย์เนี่ยถูกกับดาวศุภเคราะห์ไม่ ไม่ถูกกับดาวบาปเคราะห์โอเคไหมถูกกับดาวศุภเคราะห์ไม่ถูกกับดาวบาปเคราะห์ ดาวศุภเคราะห์คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์อย่างพิเศษถ้าดาวจันทร์กุมอาทิตย์นะครับหมายถึงไม่ดีจันดับแต่ถ้าดาวจันทร์อยู่ที่ราศีเมษเนี่ยอยู่ที่ตรงข้ามหนึ่งกันเนี่ยแปลว่าจันทร์เพ็ญนะครับ แปลว่าคนคนนั้นเนี่ย จะดูดีบางที เขาเรียกอย่าพูดว่าสวยหรือหล่อเลยเพราะว่าจันทร์เพ็ญบางคนก็ไม่ได้สวยไม่ได้หล่อเพราะอะไรครับเพราะมันจะมีเกณฑ์เบียนแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเกณฑ์เบียนมันคืออะไรนะครับก็เลยกลับว่าเอาไปประมาณว่าดูหน้าตาค่อนข้างโอเคผิวขาวแต่ถ้าใครเกิดจันทร์เพ็ญแล้วผิวดำนะแปลว่าคนนั้นถูกบาปเคราะห์เบียนอีกแล้วนะครับเพราะเพื่อนผมเนี่ย เกิดจันทร์เพ็ญขาวมากนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่โดนบาปเคราะห์เบียนนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับอาทิตย์ดาวจันทร์อยู่ที่นี่ถึงจะดีดาวจันทร์กุมไม่ดีนะครับทีนี้ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ไล่เลยครับดาวจันทร์แล้วข้ามอังคารไปก่อนแล้วก็มาเป็นพุธพฤหัสศุกร์นะครับ4ดวง จะดีหมดแต่เราจะไม่อธิบายถึงศุภเคราะห์เพราะว่ามันดีจะพูดถึงทำไมก็มันดีอยู่แล้วอะถูกป่ะครับแต่ถ้ามันร้ายเราต้องแก้เราต้องดูไว้นะครับเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็แก้ไขนั่นเอง ดวงแรกคือดาวอังคารที่ข้ามไปอาทิตย์กุมกับอังคารเป็นคนซุ่มซ่ามถ้าอยู่ตำแหน่งนี้นะเป็นคนซุ่มซ่าม เจ็บเนื้อเจ็บตัวบ่อยครั้งแต่ก็ไม่รุนแรงนะครับแต่ถ้าอยู่ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง คือร้ายมากนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอาทิตย์อังคารคือคู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัดคู่คือถามว่าอยู่ตำแหน่งนี้มีเกณฑ์ผ่าตัดได้อย่างเช่น แต่มันเจ็บตัวได้ตัวเองเท่านั้นนะครับไม่ใช่คนอื่นนะจำไว้ว่าตัวเองทำให้เจ็บเองนะครับก็คืออาจจะถ้ามันแผลใหญ่ก็ต้อง มีการเย็บบ้างแหละแต่อาจจะเย็บเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไป ตัวผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยโดนเย็บบ่อยมากนะครับเพราะเป็นคนดื้อนะครับดื้อมากบอกเลย เป็นคนที่แบบ ฟังนะแต่ก็เป็นคนดื้อคือมันอยากรู้อยากเรียนอยากลองหมดเลยอะแล้วคิดว่าตัวเองถือดีว่าตัวเองเก่งคือผมเป็นคนที่ตั้งแต่เล็กเลยนะเป็นคนที่ขออภัยนิดนึงคือเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึงคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบรู้ตัวครับว่าอันไหนมันร้ายแรงแต่มันเด็กไงแต่โชคดีที่ไม่เคยเกิดมันมีเกิดเรื่องบ้างแหละแต่ว่ามันส่วนมากจะไม่ค่อยเกิดเรื่องอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยสมัยก่อนอยู่สวนนะครับคือเป็นสวนปลูกมะม่วงมะขามเนี่ยเยอะมากเป็นอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะก็ชอบปีนขึ้นไปแล้วผมต้องเป็นประเภทที่แบบว่าถือดีว่าตัวเองเก่งไปจะต้องอยู่ยอดบนสุดแล้วก็ต้องเขย่าเขย่าเล่นกันคุณคิดดูว่ามันตกมาตายก็ดีแล้วอะนั่นแหละมันดื้อขนาดไหนคุณคิดดูนะครับมันปีนทุกต้นเลยผมนะ ก็จะไปชอบไปเก็บไอ้แมงตัวหนึ่งอะที่มันมีฉี่เขาเรียกว่าแมงอะไรก็ไม่รู้ที่มันจะแสบตาหรือแบบ แมงแข็งๆอะแมลงปีกแข็งอะนั่นแหละ บักนี่แหละประมาณเนี้ยโอเค เดี๋ยวจะว่านอกเรื่องนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาโอเคทีนี้ใครที่มีดาว อังคารผ่าตัดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่นะครับแล้วก็แตกแยกกันด้วยนะครับนิดหน่อยทีนี้มีดาว เสาร์อาทิตย์กับเสาร์เครียดกดดันนะครับกดดันตัวเองนี่แหละนะครับเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองแบบความคิดที่แบบ อาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟร้อนแรงร้อนรนทำให้ปวดหัวหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าดื้ออะไรประมาณนี้ ที่ดาวราหูอาทิตย์กับราหูอันนี้ค่อนข้างเสียหน่อยแต่ว่ายังไม่เสียเท่ากับเล็งเดี๋ยวค่อยว่ากันอาทิตย์ราหูกุมกันเนี่ยหมายถึงว่า ระวังเรื่องของความลุ่มหลงนะครับลุ่มหลงไปในทางผิดศีลธรรมหรือ ผิดกฎหมายอบายมุขพวกนี้ครับอาจจะเรื่องของการเสพยาหรือเป็นลักษณะของการที่ใดๆแต่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยคือยกเว้นเนาะคือต้องเข้าใจนะว่า ราศีแต่ราศีจะไม่เหมือนกันเพราะส่วนมากดาวได้ตำแหน่งอย่างเงี้ยอย่างเช่นดาวราหูได้ตำแหน่งก็ถือว่าลดทอนความร้ายลงก็แปลว่ามันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นก็คือร้ายคือดีครึ่งเสียครึ่งอ่ะพูดง่ายๆเพราะดาวราหูเป็นราชาโชคก็แปลว่า เป็นขอโทษครับ ใช่ราชาโชคโอเคดาวราหูเป็นราชาโชคเนี่ยมันหมายความว่าตัวเราเนี่ย ต้องเป็นคนที่ เอื้อเฟื้อแบ่งปันคือเป็นคนที่ เหมือนกับจะดีนะได้ราชาโชคแต่มันก็เหมือนดาวจันทร์เหมือนกันดาวจันทร์ในราศีกันเนี่ยเป็นคนที่ใจอ่อนมากเกินไปนะครับราชาโชคเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันดาวราหูเป็นราชาโชคเนี่ยเป็นคนที่แบบ ตามน้ำอ่ะใครว่ายังไงก็อห่อหมกไปอย่างเงี้ยครับเลยทำให้มันมีความยากลำบากมาถึงตัวโอเคไหมนะครับประมาณนี้นะถ้าใครดาวราหูกลุ่มหลักกลุ่มราศีเกิดเนี่ยนะครับหรือกลุ่มลัคก็ได้นะทีนี้ คือได้ทั้งสองนะที่พูดไปเนี่ยนะครับราศีลัคนาได้เหมือนกัน ทีนี้ ด้วยการที่อีกหนึ่งดาวคือดาวมฤตยูดาวมฤตยูอย่างที่ดาวอาทิตย์ไม่ถูกแปลว่าปิดทองหลังพระดาวอาทิตย์แต่ไม่เป็นไรคนราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ดาวอาทิตย์เป็นนิจอยู่แล้วนะครับหมายถึงเป็นคน น่าคบเพราะว่าเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ยึดถือเกียรติศักดิ์ศรีมากขนาดนั้นแต่ก็ยังยึดอยู่หมายถึงว่ามีอยู่นะครับแต่ไม่มีอีโก้อ่ะพูดง่ายๆคือหมายถึงว่าเป็นคนคบใครได้ทั้งหมดเพราะเป็นราศีที่โลกสวย ดีนะโลกสวยเนี่ยดีนะหมายความว่าคบกันได้กับทุกคนไม่ว่าต่ำกว่าตนหรือสูงกว่าเราก็คบได้หมดนะครับถือว่าเป็นคนที่น่าคบเข้าใจไหม เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างพี่ผมเนี่ยเกิดลัคนาตุลเป็นคนที่แบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ แต่ว่าเวลาจะปรึกษาใครไม่มีเลยครับนั่นแหละเป็นประเภทนั้นแหละดาวราหูเหมือนกันเป็นคนที่แบกรับ เพราะอาจารย์บอกว่าดาวราหูอยู่ข้างบนเนี่ยดีอย่างเช่นดาวราหูอยู่ตรงเนี้ยขณะนี้นะดาวราหูกำลังอยู่ในราศีเมษเนี่ยมันดีแต่คนที่อยู่กลุ่มรักเนี่ย มันดีพร้อมเสียมันครึ่งๆกลางๆมันหมายถึงการแบกรับข้างบนแปลว่ามันสบายแต่อยู่ข้างล่างมันแปลว่าต้องแบกรับผู้อื่นโอเคไหมราศีตุลก็เหมือนกันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันสัมผัสกับพื้นเนี่ยมันหมายถึงการที่แบกทั้ง11ราศีไว้โอเคไหมเพราะคนราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ชอบยุ่งคนอื่น เขาเรียกว่าใช้ความรักและความยุติธรรมเนี่ยไปช่วยเหลือผู้อื่นก็คืออย่างเช่นทนายความอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็ได้เงินอันนี้คืออาชีพแต่หมายความว่าชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างตัวผมเนี่ยก็คือได้เงินก็จริงแต่ว่าก็มีพยากรณ์ฟรีตรงเนี้ยก็เหมือนกันก็เป็นการแต่ผมไม่ได้เกิดราศีตุลลัคนาตุลนะแต่หมายความว่า นี่คล้ายๆกับตัวผมเพราะผมมีดาวเสาร์ดาวเสาร์อยู่ในราศีตุลเป็นอุดเนาะโอเคใครได้ดาวเสาร์ก็หมายถึง มีวาสนามีบารมีแต่เป็นคนที่เครียดเก็บกดง่ายนะครับประมาณนี้โอเคจบแล้วต่อไปเรามาดู เล็งบ้างทั้งราศีและลัคนา ถ้าใครได้ดาวอังคารเล็งอาทิตย์ที่เนี่ยอุบัติเหตุแรงเลยครับปะทะชน มีสามีมีภรรยาก็เลิกลาหย่าร้างกันง่ายไม่ได้แปลว่ามันจะเลิก 100% นะแต่หมายถึงว่าเลิกง่ายเพราะมันทะเลาะกันตลอดเลยอาทิตย์ ใจร้อนอังคารหุนหันพลันแล่นคุณจะได้คู่ที่หุนหันแต่คุณก็มีอีโก้แล้วก็เป็นคนใจร้อนด้วยดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าพอได้กันปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับ ไฟเจอไฟอะครับก็คือยิ่งมหาปลัยไฟเลยก็หมายถึงเหมือนแค่ไฟลามทุ่งอะคือไหม้ทุกอย่างมอดไหม้ทุกอย่างเข้าใจไหมครับมันแรงประมาณนี้แล้วมันก็เลิกลาหย่าร้างไปเลยนะครับประมาณนี้คือเข้ากันไม่ได้นะครับ เหมือนกับอาทิตย์กับเสาร์อะเป็นคู่ธาตุไฟเหมือนกันไฟกองเดียวก็จะแย่อยู่แล้วเอาอีกมากองนึงก็คือร้อนเกินไปอ่ะเข้าใจไหมครับอันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆว่าสรรพสิ่งมันก็ประมาณนั้นแหละก็คือร้อนเกินไปมันไม่ดีนะครับก็คือตัวเดียวดีกว่าแต่ที่อังคารกับอาทิตย์เนี่ยผ่าตัดอุบัติเหตุแตกแยกอย่างเงี้ยครับและรุนแรงด้วยนะครับบอกเลยเนาะเพราะมันเป็นคู่ศัตรูอันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ดังนั้นเนี่ยใครที่มีดาวอาทิตย์เล็งอังคารเนี่ยระวังอาทิตย์อยู่ที่นี่อังคารอยู่ที่นี่หรือคนลัคนาอาทิตย์อยู่ อังคารอยู่ที่อาทิตย์เล็งอยู่ที่นี่ก็ได้แต่คนราศีเกิดจะได้อย่างเดียวคืออาทิตย์อยู่นี่อังคารอยู่นี่แต่ถ้าเผื่อใครที่เป็นลัคนาเนี่ยอาทิตย์อยู่นี่อังคารอยู่นี่ก็ได้หรืออังคารอยู่นี่ไม่ใช่อังคารอยู่นี่อาทิตย์อยู่นี่ก็ได้มันยังสลับกันได้นะครับเพราะลัคนาคือจุดอีกจุดหนึ่งไม่เกี่ยวกับดาวอาทิตย์ถูกป่ะครับแต่ราศีเกิดเกี่ยวกับดาวอาทิตย์เท่านั้นนะครับประมาณนี้ดังนั้นลัคนาจะมีจุดที่สามารถ เป็นได้2อย่างนะครับก็คือแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดนั่นเองนะครับ ก็ ระวังเรื่องของการขับรถให้ดีแล้วกันนะครับใจร้อนเป็นคนใจร้อน ประมาณนี้ใครปาดหน้าต้องปาดคืนอย่างเงี้ยคืออย่าเพราะว่าบนท้องถนนเนี่ยมันคือความเสี่ยงที่คุณไม่ควรเสี่ยงเพราะอะไรครับชีวิตเนี้ยเกิดมาอย่าลืมนะชีวิตเราเนี่ยเกิดมาหนเดียวตายหนเดียวนะ มันไม่มีการเกิดใหม่ได้นะเกิดใหม่ก็คือชาติหน้าแล้วนะ นะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยอย่าเราเล่นกับชีวิตถ้าคุณยังไม่อยากตายอย่าไป ปาดหน้ามาก็ช่างมันเถอะนะครับประมาณนี้ก็คือระวังหมายความว่ามันเริ่มจะมีเรื่องแล้วนะดูอย่างนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้โอเคทีนี้ เรามาดูเกณฑ์ลัคนานิดนึงเกณฑ์ลัคนาอันนี้ไม่เกี่ยวกับราศีราศีไม่ได้รับการคุ้มครองของเกณฑ์ลัคนานะครับลัคนาคือได้รับการคุ้มครองนั่นเองหมายถึงองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์คือดาวอาทิตย์ อยู่ที่นี่ นะครับ เมื่อกี้ราศีอยู่ที่นี่กลับไม่ได้องค์เกณฑ์แต่ดาวแต่ลัคนาแล้วเกิดราศีแปลว่าอะไรครับคนที่เกิดในช่วงประมาณ6โมงเช้า7โมงเช้าไม่เกิน7โมงเช้านะ ถ้าเป็น8โมงเช้าคือ อาทิตย์จะไปอยู่การเงินแล้วนะครับโอเคแปลว่าอยู่ที่นี่ก็จะได้องค์เกณฑ์คนที่ได้ดาวเสาร์เป็นอุดก็ได้องค์เกณฑ์อีกทั้งได้อุดทั้งองค์เกณฑ์ด้วยแล้วก็ใครได้ ดาวพฤหัสนะครับก็เป็นเทวีโชคนะครับก็ถือว่าได้องค์เกณฑ์อีกด้วยนะครับ อาทิตย์เป็นนิดอย่างเดียวคือเสียอย่างเดียวถ้าเป็นอาทิตย์เนี่ยก็คือได้แค่ตำแหน่งเดียวเสียเป็นนิดแต่ได้ตำแหน่งที่เป็นองค์เกณฑ์เนาะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูอุดมเกณฑ์บ้างอันนี้ก็ยังเป็นลัคนาอยู่นะครับลัคนาเนี่ยใครมีดาวศุกร์อยู่ที่นี่ดีเวอร์ได้2ตำแหน่ง ใครได้สมมติว่าใครได้ดาวพฤหัสอยู่นี่ดาวศุกร์อยู่นี่โอ้มันปังเวอร์นะ ได้ทั้ง2ตำแหน่งและอยู่นี่ก็2ตำแหน่งด้วยดาวศุกร์เนี่ยเป็นปฐมเกณฑ์แปลว่าเนื้อหอมนะครับอยู่ในเรือนสังคมหมายถึงเนื้อหอมในสังคมอะไปที่ไหนคนก็นิยมนะครับประมาณนี้เล่นสสสสสสวได้หมดครับเป็นที่จดจันเนาะดาวศุกร์เป็น ราชาไม่ใช่ขออภัยดาวศุกร์เป็นคิดในใจก็ได้อย่าพูดออกมา ดาวศุกร์ในที่นี้นะครับเป็นอุดมเกณฑ์แล้วก็เป็นปฐมเกณฑ์ด้วยปฐมเกณฑ์เนื้อหอมองค์เกณฑ์แปลว่ามังแปลว่าเขาเรียกว่ามีอยู่มีกินอ่ะพูดง่ายๆถ้าอยู่ในตำแหน่งลาภเนี่ย ก็คือเป็นตำแหน่งดาวศุกร์อยู่ที่นะหมายถึงรวยง่ายนะครับ เพราะว่าอุดมเกณฑ์ด้วยนะอุดมเกณฑ์ได้2ราศี นะครับก็เป็นลักษณะนี้แล้วก็เป็น จำไว้นะพุธพฤหัสศุกร์นะครับแต่ผมอธิบายศุกร์ก่อน พุธกับพฤหัสได้ตำแหน่งเดียวก็คืออุดมเกณฑ์แต่ดาวพฤหัสบดีถ้าอยู่ในตำแหน่งพันธุจะได้ ปฐมเกณฑ์อย่างเช่นใครได้ดาวพุธอยู่นี่ดาว อะไรนะ ดาวพฤหัสอยู่ที่นี่ก็กลายเป็นว่าได้อุดมเกณฑ์แล้วก็ปฐมเกณฑ์นะครับแต่ถ้าสมมติว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ที่อื่นก็แปลว่าได้แค่ อุดมเกณฑ์ดวงเดียวนะครับประมาณนั้นนะ ทีนี้เรามาดูอีกมีอีกปัตตนิเนี่ยมันจะมีเกณฑ์พุธพฤหัสศุกร์เหมือนเมื่อกี้เนาะก็แปลว่าดาวใดก็ตามมาเล็งลัคนาเนี่ย อย่างเช่นดาวราหูไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นดาวเสาร์เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่พันธุใช่ไหมกำลังจะเข้าวันที่1มีนาคมที่ปุตตะอีก2ปีครึ่งเข้าอริอีก2ปีครึ่งเข้าปัตตนิเนี่ยก็ยังได้ อุดมเกณฑ์ ใช่อุดมเกณฑ์นะครับประมาณนี้นะครับก็แปลว่าคู่ได้คู่รวยนะบอกเลยใครมีคู่ในช่วง ปีเนี่ยนะครับที่ดาว เสาร์ขึ้นมาตรงเนี้ยไม่ใช่ ดาวเสาร์ก็ได้นะดาวพฤหัสบดีนะสมมติว่าเนี่ยปีหน้าแล้วใช่ไหมครับหลังเมษายนเนี่ยก็จะได้ดาวคือหมายถึงว่าดาวพฤหัสย้ายเดือนเมษายนประมาณวันที่17นะครับ17เมษายนก็จะได้ใครมีคู่หลังจากนั้นไป1ปีอ่ะคุณจะได้คู่รวย คู่มีฐานะนะประมาณนี้นะเพราะว่ามันแปลว่าอุดมเกณฑ์แปลว่า มีกินมีอยู่อ่ะพูดง่ายๆถ้าคุณแต่งกับเขาก็จะเป็นคนที่ ก็ต้องดูก่อนว่ารักไหมนี่นะครับแต่บางคนก็อยากได้ support เฉยๆรักไม่เป็นไรก็แล้วแต่นะครับก็ประมาณนั้นแล้วกัน ทีนี้ ราศีกับลัคนามารวมกันบ้างทีนี้ใครที่อยู่ราหมายถึงว่ามีดาวอยู่ที่ราศีสหชะทั้งสองนะทั้งราศีและลัคนาอยู่เรือนสหชะ อยู่เรือนลาภะอยู่เรือนปุตตะแล้วก็อยู่ในเรือนสุภะสี่ราศีนี้นะครับเป็นราศีที่ ถ้าดาวดีจะลดทอนความดีลงแต่ถ้าเป็นดาวร้ายจะลดดาว ความที่มันเป็นดาวร้ายเนี่ยลง กลายเป็นว่ามันเป็น safe zone นะครับดาวพวกนี้จะดีถ้าเป็นดาว บาปเคราะห์หรือดาว คู่ศัตรู นะครับจะถือว่าดีนะเพราะว่ามันจะลดทอนความร้ายลงนะครับแต่ถ้าเป็นดาวดีมันก็เสียดายอยู่แต่ก็เอายังไงได้ล่ะมันเลือกไม่ได้มันก็คือก็อย่างที่ว่าอย่างนั้นแหละนะครับโอเคทีนี้เป็นลักษณะที่ เรามาดู ราศีกับลัคนาต่างกันตรงนี้ เบียนเกณฑ์เบียนเบียนคือพันธุกับกัมมะ ถ้ามีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเนาะอาทิตย์อยู่ที่นี่ถ้ามีดาวพฤหัสบดีอยู่ที่นี่มีทั้งดีและเสียนะครับอาทิตย์เบียนกับดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงว่า เหมือนกันเราอ่ะ ผู้ใหญ่จะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์เราแต่ มีข้อแม้อย่างเช่นแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยเข้าใจไหม มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างกัมมะเหมือนกันเนี่ยจะได้ความมั่นคงก็ต้องกู้ยืมอะไรประมาณนี้ครับกับ เขาเรียกว่ากับ ธนาคารนะครับพระพฤหัสแปลว่าธนาคาร ก็แปลว่า เนี่ย จะได้ดีก็ต้องกู้นะครับส่วนตรงนี้ก็คือจะได้งานเห็นผู้ใหญ่เห็นผลงานก็ต้อง ได้เขาเรียกว่าอะไร มีข้อแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นลัคนาไม่ครับดีหมดไม่มีเสียนะครับแต่ถ้าดาวร้ายก็ร้ายนะเพราะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาอย่าบอกเลยถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูยิ่งร้ายใหญ่สุภเคราะห์ ดีนะครับดาวบาปเคราะห์ก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่า action น่ะต้องเหนื่อยนะครับแต่ถ้าเป็นดาวคู่มิตรดีมากนะครับประมาณนี้เนาะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ